สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ความจริงในใจที่เขาอยากบอกคุณ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ ความจริงในใจของเขาตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้มีความสุขเลย เขาไม่ได้มีความสุข เขาคิดถึงคุณ คิดถึงแบบทรมานนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะเวลากลางคืน โอ้โห มันเหมือน ทุกอย่างมันพังทลายอะ ความรู้สึก ความสัมพันธ์ ความรักที่มีให้กัน สิ่งที่เคยมี มันพังทลายลงไปหมดแล้ว แล้วเขาก็ คิดถึง แต่ทำอะไรไม่ได้ เขาเสแสร้งแกล้งทำ เขาทำเหมือนกับว่า ฉันไม่เป็นอะไร ฉันโอเคนะคะ ภายนอกเขาอาจจะดูเหมือนแบบแข็งแกร่ง เข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วในใจของเขาเนี่ย ทุกข์ทรมาน เจ็บปวด เจ็บปวดนะคะ แสนสาหัส เขาทำเป็นเย็นชา ทำเหมือนคนไร้หัวใจ อืม สิ่งที่เขาแสดงออกมาให้คนอื่นรับรู้เนี่ย ภาพภายนอกเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้น เป็นสิ่งที่เขาอยากให้คนอื่นคิดแบบนั้น โดยเฉพาะคุณ แต่จริงๆแล้วในใจเนี่ย เขาอยากให้คุณรู้นะว่าเขาเจ็บปวด เขาเจ็บปวดมากนะคะ เขาเสียใจมาก เขาทุกข์ทรมานมาก ใจจริงเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณ อยากไปอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะจริงจังกับคุณ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต แต่ตอนนี้ทุกอย่างความเป็นจริงมันพังทลายหมดแล้ว เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้ว ตอนนี้ เขาอะนะคะ เขาพยายาม ผู้อ่านว่าเขา เขากำลังพยายาม พยายามที่จะ move on ให้ได้อะ คือ เขาเจ็บปวดนะ เขาเจ็บปวด แล้วเขาก็อยากจะออกจากความรู้สึกนี้อะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ ทุกข์ทรมานอะ เขาก็เลยอยากจะปลดปล่อยตัวเอง อยากจะแบบ ลืมทุกอย่างให้หมดให้สิ้น อยากจะเริ่มต้นใหม่ ให้เป็นคนใหม่ไปเลย ไม่ว่าในอดีต คุณกับเขาเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกัน เกิดปัญหาอะไรกันขึ้น ไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิด หรือคุณเป็นคนผิด หรือคุณกับเขามีอะไรที่ ไม่เข้าใจกัน ไม่ลงรอยกัน มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เขาอยากจะ move on จากจุดนั้น อยากจะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนี้ ถ้าเขาเป็นคนผิด เขามีความรู้สึกผิดติดอยู่ในใจ แล้วเขาอยากจะลืมมัน อยากจะลบมันออกไป อยากจะแบบเป็นคนใหม่ที่ไม่เคย มีเรื่องราวความรัก ที่เจ็บปวดอะไรมาก่อนเลยอะค่ะ หรือถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ทำผิดกับเขา เป็นฝ่ายทำให้เขาเสียใจนะ เขาก็อยากจะลืมเรื่องนั้นค่ะ เขาไม่อยากเจ็บปวดอีกต่อไป อืม อ่า ขอดูไพ่ข้อความหน่อย ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้ พูดอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ We meet at the wrong time and the wrong place อ่ะ เราเจอกันผิดที่ผิดเวลา อาจจะมีใครบางคนที่ มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว นั่นไง It's not my place อีกแล้ว ผิดที่ผิดเวลา ใบนี้ก็ออกมาย้ำนะคะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ที่ของฉัน อืม Let's start it again เรามาเริ่มใหม่อีกครั้งเถอะ เอ๊ะ You are my destiny เธอเป็นโชคชะตาของฉัน เป็นพรหมลิขิตของฉัน Perhaps I was expecting expecting too much บางทีฉันอาจจะคาดหวังมากเกินไป อ่ะ มันเหมือนกับคนที่พูดกับตัวเองอะ <laughs> แบบประมาณว่าพึมพำกับตัวเองว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของฉัน เราเจอกันผิดที่ผิดเวลา แต่ใจจริงก็แบบ เออ อยากจะเริ่มใหม่ เรามาเริ่มใหม่กันอีกครั้งไหม เธอเป็นเหมือนแบบเป็นพรหมลิขิตของฉันเลยนะ แล้วสักพักหนึ่งก็แบบ เอ๊ะ หรือว่า ฉันจะคาดหวังมากเกินไปนะ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนคนพูดกับตัวเองอะแบบ พูดเอง แก้เอง อะไรอย่างเงี้ย Once you used to be in my heart ครั้งหนึ่ง เธอเคยอยู่ในหัวใจฉัน I need time ฉันต้องการเวลา If you leave without a reason, don't come back with an excuse. อ๋อ ถ้าเธอจากไปโดยที่ไม่มีเหตุผล ถ้าตอนที่เธอจากไปเนี่ย จากไปแบบไม่มีเหตุผลนะ ก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น โอ้ It's my fault อะตกลงใครผิดใครถูก ฉันผิดเอง อืม มันเป็นความผิดของฉันนะ <laughs> Sorry I have to go. ขอโทษนะ แต่ฉันต้องไป อ่ะ นี่ก็คือความจริงในใจนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ อยากจะสื่อสารกับคุณตอนนี้ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ